บ่าวบาครับทางทางเพจนะครับน้าบ้านนอกก็จะเอิ้นแบบว่า บักบาทั้งทีบ่ครับ
ไว้ทางไอ้หลานเคยรอดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันผมบอกหยอกก็คือ เอาน้ำบ้านเขาก็จะเอิ้นเหลืองสั้นซัวแม่นบ่ล่ะครับ
เออเออเมียนอยู่
เออ อ่า สวัสดีครับ พบกับช่องช่างบาครับ แฟนเพจกับเพจกับช่างบานี่เป็นชื่อช่องของ YouTube ครับ แล้วก็เพจนี่ก็จะเป็นแบบว่าบ่าวบ่าวบาครับชื่อเพจนะครับมื้อนี้ก็เวียดเถียงนาอยู่กลางทุ่งกุลาครับมื้อนี้เพราะมันเถียงนาครับ มันใหญ่โพดนะเขาเอิ้นว่าเอียงก่อนนี่ ที่ว่าโฮมสเตย์มันก็บ่แม่นเขาเอิ้นว่าบ้านสวนดีกว่าครับบ้านนอกดาวบ้านสวนเฮ็ดเองแล้วก็เสื่อมต่อเอง นอนเอง แล้วก็ตกเหล็กเองพร้อมครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเราครับเฮ็ดเองเก่งอีหลีครับนี่ ไปสัมภาษณ์แล้วจักบาทก่อนนะอันนี้ครับมาเปิดช่องให้เพิ่นได้ครับเพราะว่าเพิ่นเปิดช่องอะไรเพิ่นอยู่เทิงนะ เอาละครับช่างบาวันนี้นะครับ ทีมข่าวของเราก็มาขอสอบถามสัก ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับผม
ครับ
อ่าเหล็กเฮ็ดเองได้ป่ะครับเนี่ย
เฮ็ดเองตั้งแต่ฝังเสาตั้งแต่เชื่อมพื้นล่างเลย
อันอันซ่องเอียงเหรอครับ ผมบอกว่าชัดไหม
ทั้ง ทั้งเฮ็ดทั้งเกาหัว
อ๋อ ซื้อซ่องของทาง
ช่อง
YouTube หรือซื้อว่าเอียงครับ
ช่องสร้างบาร์ครับผม
อันอันนั้นเนี่ยครับ อันเอียงก็
เพจ
ทางเพจเอียงกับทางเพจเนี่ย
เออสร้างบาร์
อ๋อสร้างบาครับผม
เออมาบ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 าโอ้
บ่าวบาด้านลงซ่องเจ้าของได้มาที่นี่ <laughs> ฝากกดติดตามพร้อมครับทาง YouTube แล้วก็ทางเพจครับผมบ่าวบาทาง
โอ้ฝากด้วยครับฝาก
YouTube ครับโอ้ยบ่าวบาเนี่ยทางเพจนะครับ
ทั้งเฮ็ดทั้งเกาหัวนี่
ต้องเห็นทั้งเก่าหัว
เพิ่งเฮ็ดหลังแรกกำลังเคยเฮ็ดหลังแรกกำลัง
โอ้หลังแรก
กำลังเออ
ในชีวิตเล่นพร้อมเนี่ย
หลังแรกในชีวิต
สร้างเองเฮ็ดเองครับ
บ่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเฮ็ดเฮียนเลยแม้แต่นิดเดียว
ป๊าดเดี๋ยวผมถือเบิ้งครับ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องมันสิเป็นจังได
เดี๋ยวผมถือเบิ้งเลยครับ อันนี้ก็มีเครื่องปั่นอันนี้นะ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังได้แน่นะอู้ เฮ็ดเองครับเฮ็ดเอง งบประมาณอ่ะซื้อเล็กมากก็อยู่ประมาณอยู่หมื่นกว่า สองหมื่นครับ หลังคาก็หมื่นกว่ากันครับ ประมาณ เฮ็ดหลังนี้ทั้งโค้งทั้งอันนี้แหละครับอยู่สามหมื่นแล้วครับตอนนี้ ลงทุนมาทั้งหลายครับเพราะว่าเฮ็ดเองพร้อมนะ เดี๋ยวผมจะไปรอดาเราจากบาทก็ได้ครับ ถือเรื่องว่าสิศูนย์บ่แล้วผมจะไปรอดาเราจากบาทกัน ร้านเคยพี่บาเนี่ยเพิ่นก็สิว่าจังซี่แหล้วเนาะ นี่เล็กลุ่มคนนี้เลี้ยวเราครับมื้อนี้
วันนี้แล้วแล้วเช้าไปสำลีซะก่อนเสียบตา
แม่นบ่ครับ อันฝากช่องนะครับนี่ฝากช่องนะ ยังก่อนครับทางอัน YouTube เอิ้นว่า ช่างบานบ่ครับ
ช่างบา
ฝากกดติดตามของทาง YouTube ช่างบาครับทางเพจก็จะเป็นบ่าวบาครับทางทางเพจนะครับหน้าบ้านนอกก็จะเอิ้นแบบว่า
อัน เบา
บักบาทั้งทีบ่ครับ
ไว้ทางไอ้หลานเคยรอดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันผมบอกหยอกก็คือ เอาน้ำบ้านเขาก็จะเอิ้นเหลืองสั้นตัวแม่นบ่ล่ะครับ
เออเออเมียนอยู่กับอยู่
เออ
กันรุ่นไล่ๆกันนี่กันไปอ่ะ รุ่นใหญ่ๆกันเลยเออเดี๋ยว
เมียนะครับ โอ้มาหลอดด่ากันตะลุงมาดิ
กันตัวดีนะ
นี่ครับ จัดเองแบกเองเฮ็ดเองทุกอย่างครับอ๋อเอาหมอแวดจากในรถจังสี่เฮ็ดได้เห็นบ่เนี่ย
เอาไป พ่วงสตาร์ทเครื่องนั่นไปซื้อเครื่องนั่นแบตมันเสื่อม
โอ้ ครับช่องช่างบาแล้วก็ช่องกันเบ้าบาครับทางเพจแล้วก็ ว่าจาใดคำใดที่เขาเว้าบ่สุภาพแน่กะการม่วนกันซื่อๆครับอย่าลืมกดติดตามกดติดตามช่องช่างบาแล้วก็เบ้าบาทางเพจน้ำครับครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ